สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot เก้าสิบเก้า นะคะ ในวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ใน Random ที่ว่าความสัมพันธ์เขากับคนปัจจุบันตอนนี้สถานการณ์เป็นเช่นไร มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าความสัมพันธ์กับของเขากับคนปัจจุบันที่เขาหรือเธอไปเลือกคบเลือกคุย ที่ไม่ใช่คุณอะตอนนี้เป็นอย่างไรมาดูกัน มาเปิดไพ่ดูกัน ขอดูพลังงานของใครคนนั้นกับคนใหม่เลยค่ะมา ขอไพ่สิบใบ เป็นเช่นไร ช่วยสื่อช่วยบอกด้วยนะคะ ขอดูพลังงานของคนคนนั้น คนที่อยู่ในใจคุณกับคนใหม่ สถานการณ์เป็นเช่นไร ขึ้นพลังงานหนึ่งไม้ หนึ่งไม้ ขึ้นพลังงานสองเหรียญ อ้าว เลขหนึ่ง เลขสอง เอ๊ยยังไง โอ้โห แฮงแมน ไพ่สำรับนี้ค่อนข้างชัดนะคะ ดูจากหน้าไพ่น่าจะเข้าใจอารมณ์นะ Six of Pentacles Ten of Pentacles เอ่อ ห้าใบ เบื้องต้น มีทั้งสุขและทุกข์นะคะ เอาจริงๆ Four of Cups มาละ ความทุกข์มาละ รักซ้อนค่ะ รักซ้อนในซ้อน มีคนเอาแต่ใจ นิสัยเด็ก เจ็บปวดค่ะ โอ้โห ไพ่สุดยอดจริง The Star สุดท้ายจะต้องยุติความสัมพันธ์ แรกๆนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณคนคนนี้กับคนใหม่นะ ที่ไม่ใช่คุณน่ะ มีความสุขมากเลยค่ะ ดีทุกอย่างหน้าที่การงานการเงิน เหมือนมีเหมือนเหมือนได้คู่ใน feel ของคู่ที่ support กันนะคะ ในด้านของความมั่นคง มีฐานะมาเกื้อหนุนกัน ช่วยกันได้ในเรื่องของการเงิน ช่วยช่วยกันได้ในเรื่องของหน้าที่การงาน คือช่วงแรกอะไรก็ดีอะค่ะ แต่พออยู่กันไปสักพักหนึ่ง ตัวตนของ คือตัวตนธาตุแท้ที่ที่ทั้งสองคนไม่ได้แสดงให้กันเห็นตั้งแต่แรกอะ มันค่อยๆฉายออกมา ความเห็นแก่ตัว ความเอาแต่ใจ ความไม่ยอมคน ความที่อีกฝ่ายถือว่าเปย์อีกฝ่ายหนึ่งแล้ว ฝ่ายที่ถูกเปย์ก็ต้องยอมตามใจทุกอย่าง ซึ่งมันไม่ใช่ไง บางเรื่องมันก็ไม่ถูกอะค่ะ คือคนที่เปย์ก็อยากให้คนที่ถูกเปย์ยอมในทุกๆเรื่อง ยอมในการที่จะไปคบซ้อนอีก พลังงานแบบว่าไม่ได้หยุดอยู่แค่เราสองคนอย่างเงี้ย ซึ่งแรกๆที่ยังรักกันอยู่ยังแฮปปี้มันก็มีความสุขอะค่ะ แต่พอไปสักพักหนึ่งมันเริ่มไม่ใช่ละ ไอ้คนที่ที่เปย์ก็มองว่าก็ให้ทุกอย่างแล้วไง ทำไมแค่แบบเล็กๆน้อยๆจะต้องมีประเด็นจะต้องเป็นปัญหาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เริ่มมีปากมีเสียงขึ้นแฮงแมนขึ้นสิบดาบ บางเคสบางท่านก็ทะเลาะกันบ้านแตกเลยนะคะ ใช้เอ่อใช้คำว่าบ้านแตกได้ ทั้งๆที่ภายนอกดูดีนะ เพราะว่าสองคนนี้พยายามจะรักษาหน้าตาทางสังคมไว้ พยายามจะรักษาภาพลักษณ์ image ของทั้งคู่ไว้ สองคนนี้อาจจะดีลกันเพราะผลประโยชน์ด้านธุรกิจได้นะคะ ไม่แปลกนะ สังคมปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละค่ะ บางคนก็อยู่กันเพราะหน้าตาความเหมาะสม เป็นฟีลของเรือล่มในหนองทองจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่งกันเพราะความเหมาะสมค่ะ ถามว่ารักกันไหม อืม ไพ่ความรักไม่มี มีแต่ไพ่ของ เอ่อ มีแต่ไพ่ของของการที่จะต้อง คือทำตามผู้ใหญ่ขออย่างงี้ก็ได้นะคะ พลังงานบางเคสมันก็เป็นฟีลของผู้หลักผู้ใหญ่ต้องการให้ออกมาในรูปนี้ มันมีเรื่องผลประโยชน์ มีเรื่องธุรกิจอะ มันมีพลังงานของคนที่เอาแต่ใจ แล้วก็มีพลังงานของคนที่ต้องการที่จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มอะ ฉะนั้นความรักแบบนี้มันจะไม่แฮปปี้นะ มันจะเป็นช่วงหนึ่งที่ครอบครัวมันมีความสุข เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ย มีความสุขจริงค่ะ ในด้านของความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตคู่ครอบครัว พร้อมหน้าพร้อมตาลูกหลานพ่อแม่ลูก เป็นตระกูลใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะ ไม่แปลก อันนี้คือภาพภายนอกที่คนที่คนภายนอกเห็นแล้วก็สิ่งที่เขาหรือเธอต้องการสื่อให้สังคมรับรู้ คือต้องการให้รับรู้แบบนี้ แต่ภายในไม่ใช่ไงคะ สิบเหรียญ ภายในมันเป็นอย่างเงี้ย ภายในมันขึ้นอย่างเงี้ย คุณว่าจะมีความสุขไหมอะ เป็นฟีลของคนหวานอมขมกลืน หาความสุขไม่ได้ คนเราถ้าไม่ได้รักกันแล้วต้องอยู่ด้วยกันเนี่ย อยู่กันเพราะความจำเป็น อยู่กันเพราะผลประโยชน์ อยู่กันเพราะธุรกิจ สุดท้ายมันก็ต้องจบอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่จะจบ แต่ณเวลาเนี้ย คือข้างในอ่ะมันมันระหองระแหงกันแล้วใช้คำนี้ก็ได้ หาความสุขไม่ได้ ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวมันจะต้องประกอบด้วยความเข้าใจความรัก ความที่คนสองคนอยู่ด้วยกันเพราะความผูกพันความรัก ความเห็นอกเห็นใจกันเรื่องเงินก็เป็นปัจจัยสำคัญ เพราะว่ามันคือการดำรงชีวิตถูกต้อง ไม่เถียงไม่แปลก แต่ถ้าเอาเรื่องเงินมาเป็นประเด็นทั้งหมดอะสุดท้ายมันก็ต้องอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องซึมกระทือกันอย่างเงี้ย มีทุกอย่างแต่ไม่มีความสุขอะสิ่งเดียวที่เงินซื้อไม่ได้คือความสุข แล้วไอ้ปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกันรักซ้อน ปัญหาของการที่จะมีพลังงานของคนอื่นๆเข้ามาแทรกในความรัก มันก็ต้องมีมาเรื่อยๆ ถึงไม่ใช่คุณ ถึงไม่มีคุณ ถึงถึงประเด็นไม่ใช่คุณ ก็จะเป็นประเด็นของคนอื่นเข้ามาเรื่อยๆ พลังงาน The High Priestess เนี่ยอยู่ระหว่างตรงกลางขาวกับดำ ก็คือถูกกับผิด ทุกคนรู้ค่ะว่าว่าสิ่งที่ทำเนี่ยผิดหรือถูกทุกคนรู้หมดแหละทุกคนมีวุฒิภาวะหมด แต่บางทีด้วยความที่มันไม่ถูกใจมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ มันก็ต้องเลือกทำในสิ่งที่ผิดอ่ะ บางทีก็เป็นฟีลของการประชดคู่คู่ก็ได้นะ เอาจริงๆ คือถ้าความรักเอาเรื่องของการจะเอาชนะ มาเป็นตัว มาเป็นตัวแปรมาเป็นตัวกำหนดอะค่ะ มาเป็นเงื่อนไขเนี่ยคุณดูหน้าไพ่สิ ไม่ยอมลูกเดียว จะเอาชนะให้ได้เนี่ย แล้วชีวิตมันจะหาความสุขได้จากจุดไหน ได้จากตรงไหนถูกไหมคะ คนคนนี้ก็คิดอย่างนี้ คือแรกๆอาจจะดี แรกๆมันอาจจะรู้สึกว่าเออใช่ละ ถูกจริตถูกใจโน่นนี่นั่นหนึ่งสองสามก็ว่าไป แต่พอนานวันเข้าอะค่ะ อะไรที่มันไม่ได้เริ่มจากความรักอะ มันก็ต้องมีจุดจบอย่างเงี้ย สถานการณ์ก็คือ ทั้งคู่หาความสุขไม่ได้ เป็นฟีลของคนที่เริ่มรู้สึก เริ่มคิดแล้วว่าคิดถูกคิดผิด เริ่มมีพลังงานของความลังเลขึ้นมาสองเหรียญเนี่ยลังเล จะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่จะจบดื้อๆก็ไม่ได้ เพราะความจำเป็นหนึ่งสองสาม ถ้าเลิกตอนนี้ก็มีผลกับธุรกิจอย่างที่บอกนะคะ เอ่อ บางคนก็กลัวเสียฟอร์มมาพูดง่ายๆ ธุรกิจไม่เท่าไหร่หรอก แต่กลัวเสียฟอร์มมากด้วยความที่ว่ามั่นมาก ตอนนั้นตัดสินใจฉันเลือกถูก ฉัน ฉันดูคนนี้ดีแล้วอะไรเงี้ย ซึ่ง คือบางทีคนเราคนที่ชอบคิดว่าตัวเองฉลาดบางทีก็ไม่ได้ฉลาดทุกเรื่องนะ บางทีไม่งั้นเขาไม่มีคำว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าค่ะ ซึ่งคนคนนี้ก็อาจจะพลาดจุดนี้ก็ได้ มันเป็นฟีลของคนที่ต้องทนรับอะทนรับในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจไปแล้ว แล้วมันทำอะไรไม่ได้ ขึ้นไปสี่ถ้วยคุณดูหน้าสิ เศร้าหมองซึมกระทือเนี่ย อยู่กับน้องหมาน้องแมวไป ใบนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ใบนี้หนักเลยเนี่ย เหมือนคนที่ถูกพันธนาการ เหมือนคนที่ถูกโซ่ล่ามไว้ เหมือนคนที่ถูก เอ่อ ถูกผูกไว้กับที่อะค่ะ แล้วทำอะไรไม่ได้อะ กระดิกตัวไปไหนไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ขยับก็ไม่ได้อะ ถูกตรึงไว้อย่างเงี้ย เป็นฟีลของคนที่ต้องจำใจทนอยู่กับสิ่งที่ตัวเองได้ตัดสินใจไปแล้ว ในทุกๆเรื่อง เลือกคู่ไปแล้ว เลือกไปแล้ว ไม่ใช่คุณ คิดว่าดีกว่าคุณ ตอนนั้น แต่พอเอาเข้าจริงมันไม่ใช่ เป็นคนที่เพิ่งจะเข้าใจว่าฉันคิดผิด ไหนลองดูฟีลแบบไม่กลับหัวคุณดูหน้าสิ เห็นหน้าไหมคะ คิ้วขมวดกันเลยเนี่ย ทรมานนะ เอาจริงๆ คนคนนี้โคตรทรมาน ใช้คำว่าโคตรทรมานได้อะ เป็นฟีลของคนเหมือนถูกบูชายัญเลย ต้องรับกับผลแล้วก็สิ่งที่ตัวเองได้ได้ตัดสินใจทำลงไป เป็นฟีลของคนที่ฉลาด แต่ไม่เฉลียว ใช้คำนี้ก็ได้นะคะ คือฉลาดจริงแต่ว่าขาดความเฉลียวอะ คิดว่าคุณไม่ดี หรือไปฟังข้อมูลอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวคุณมาในด้านไม่ดีอะ เลยมาตัดสิน เลยมาทำให้เป็นตัวแปรที่ไม่ตัดสินใจเลือกคุณ เลยมาทำให้เป็นตัวแปรที่ตัดสินใจยุติกับคุณ ทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิด อันนี้ยังไม่เปิดไพ่คุณนะ ยังไม่ได้เปิดไพ่คุณ เพราะอยากรู้สถานการณ์ของคนที่ไม่เลือกคุณแล้วไปกับคนใหม่ว่าเป็นยังไง ฉะนั้นจะไม่ดูไพ่คุณ ฉะนั้นขอดูไพ่ของคนคนนี้เพิ่มดีกว่าค่ะมา ขอเพิ่มอีกห้าใบมาขอดูไพ่เพิ่มอีกห้าใบค่ะ สถานการณ์ของคนคนนี้กับคู่คนใหม่เป็นเช่นไร กับคนปัจจุบันไม่ใช่คู่คนใหม่มา ขอไพ่เพิ่มอีกห้าใบ โอ้โห ตีกันยับเลยค่ะ ขัดแย้งกันมีเหตุญาติพี่น้องมีส่วน รวมไปถึงปัญหาภายในด้วยนะ Five of Five of Wands โอ้โห รักซ้อน ระบายออกโดยการทำตัวเสเพลเที่ยว เที่ยวหนักกว่าเดิม ทำตัวเจ้าชู้ โอ้โห แบกรับ สิบไม้เหนื่อย สิบไม้ สิบเหรียญ สิบดาบ โอ้โห ครอบครัวมีอิทธิพลมาก เลือกที่จะใช้การไปสังสรรค์ คนคนนี้เลือกที่จะเที่ยวหนักขึ้น ไม่เข้าบ้าน อืม ขึ้นไพ่ตองสิบเหรอ คือคนคนนี้นะคะ ต่อให้ใจอยากจะอยากจะวาง อยากจะยุติความสัมพันธ์กับคนปัจจุบันมากแค่ไหน แต่เพราะเพราะความที่เป็นครอบครัวแล้วอ่ะ อาจจะมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะ มันมาเป็นตัวแปร คนคนนี้ก็ทำตัวเสเพลต่อไป เลือกที่จะไปสังสรรค์ปาร์ตี้ แต่ก็วางครอบครัวไม่ได้ ต่อให้จะทะเลาะกันแบบ ต่อให้จะไม่เข้าใจกันแค่ไหนก็ตามอะค่ะ ก็ต้องทนอยู่กันไปอะไพ่ขึ้นอย่างเงี้ย คุณดูสิ ไม่อยากทนก็ต้องทนอะมันวางไม่ได้อะเพราะอะไร เพราะคำว่าครอบครัว น่าจะมีในเรื่องลูกแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นฟีลพ่อแม่มีอิทธิพล ที่ยังเป็นตัวแปรสำคัญที่ยังยังเป็นตัวที่เหมือนกับว่ามาเป็นกรอบ กรอบแบบว่าบังคับว่าให้คนคนนี้จะต้องอดทนจะต้องอยู่ เพราะว่าคือครอบครัว เพราะว่ามันมันส่งผลต่อคนหมู่มาก มันส่งผลต่อ ชื่อเสียงวงตระกูล มันส่งผลต่อหน้าตาของของพ่อแม่พี่น้องอะค่ะ ฉะนั้นคนคนนี้ต้องทน เป็นฟีลของคนที่หน้าชื่นอกตรมหวานอมขมกลืนได้หมด คนคนนี้ก็เลือกที่จะไประบายออกด้วยการใช้ชีวิตหลั่นล้า คือเข้าบ้านมาไม่มีความสุขก็ไม่ค่อยเข้าอ่ะ แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันนะ เขาเขาก็ไม่ยุติความสัมพันธ์กันนะ เพราะว่าหน้าตาสำคัญ เพราะสองคนนี้อยู่กันเพราะผลประโยชน์ มีเรื่องของการเงินอย่างที่บอกนะคะ มีเรื่องของธุรกิจเข้ามา ฉะนั้นตัวแปรตรงนี้มันสำคัญ มันค่อนข้างที่จะส่งผลแล้วก็มีอิทธิพลกับชีวิตของทั้งคู่มาก ฉะนั้นก็ต้องทำทำเพื่อหน้าตา อยู่กันไปอย่างนั้นล่ะค่ะ อยู่กันไปทั้งที่ไม่มีความสุขอะต่างคนก็ต่างไปหาความสุขในแบบที่ตัวเองต้องการแล้วก็ถนัด โดยการมีมีใครอีกคนซ่อนไว้ในมุมมืดอะต่างคนต่างมีนะ ไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งมี เป็นฟีลต้องแบกกันไปอย่างเงี้ย ต่อให้มันจะเหนื่อยจะท้อจะทรมานแค่ไหนก็ต้องดึงต้องลาก อยากวางแต่ก็วางไม่ได้ เพราะว่าคำว่าภาระคำว่าครอบครัวมันมา มันมาแบบว่า เหมือนมันบีบในตัวอย่างที่บอกค่ะ ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีอิทธิพลต่อทั้งคู่ อย่างที่พูดเลยนะ ก็คือว่าไพ่เนี่ยขึ้นระดับสิบถึงสี่ธาตุแสดงว่าน่าจะเป็นฟีลของคนที่ มีฐานะมีหน้ามีตาดีทั้งคู่แล้วมาดีลกัน แล้วมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน แล้วมันมีเรื่องของผลประโยชน์ ซึ่งถามว่าคนสองคนรักกันไหม ไม่ได้รักหรอกค่ะ ไพ่รักซ้อนขึ้นอย่างเงี้ยคุณว่ารักไหมอะไพ่เจ้าชู้อีก ไพ่รักซ้อน ไพ่ของคนในเงามืดขึ้น ต่างคนต่างมีคนที่แอบซ่อนไว้ทั้งคู่ เพราะว่าสองคนนี้อยู่กันเพราะหน้าตา คือฉากหน้าต้อง happy มีลูก มีลูกจริง มีครอบครัวจริง แต่ว่าเบื้องหลังไม่ได้รักกัน เพราะว่าเบื้องหลังต่างคนก็ต่างไปหาความสุขในแบบที่ตัวเองโอเคอะแต่อยู่กันเพราะนามสกุล ใช้คำนี้ก็ได้ อยู่กันเพราะธุรกิจ ใช้คำนี้ก็ได้ ไม่ไม่ผิดนะคะ สังคมไทยปัจจุบันเป็นแบบนี้เยอะมาก ยิ่งตระกูลของคนที่ร่ำรวย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย คือถึงเราจะเห็นเขาออกงานสังคมกันคู่กันอะแต่หลังบ้านเขาเราไม่รู้ไง หลังบ้านเขาจะเป็น feel High Priestess อย่างเงี้ย ต่างคนต่างมี มีคนที่ใช่อ่ะ ซ่อนไว้แต่อยู่ในมุมมุมที่ไม่เปิดเผย แต่เวลาออกงานสังคมก็คือต้องเป็นตัวจริง ซึ่งลูกหลานก็รับรู้ค่ะ ลูกหลานก็รู้ แต่มันทำอะไรไม่ได้ไง เพราะว่ามันเป็นความสุข พ่อแม่คือดีลกันแล้ว คุยกันแล้ว คือคือคือเคลียร์กันในบ้านเรียบร้อยแล้ว ข้างในบ้านจะเป็นอย่างไรก็ช่างแต่หน้าบ้าน หน้าบ้านเวลาออกสื่อเวลาออกงาน เวลาแบบ เอ่อ ออกกล้อง <laughs> ใช้คำนี้ก็ได้นะคะ มันจะต้องเป็นรูปแบบนี้ มันจะต้อง happy เพราะมันจะส่งผลกับธุรกิจ ส่งผลกับนามสกุลชื่อเสียง คนในครอบครัวยังมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของทั้งคู่มาก พ่อแม่ พ่อแม่ยังเป็นตัวแปรสำคัญ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สุดอะค่ะของของแต่ละฝ่ายยังยังมีอิทธิพลมาก ฉะนั้นทำอะไรต้องนึกถึงหน้าผู้ใหญ่เป็นหลัก สถานการณ์ของคนคนนี้กับคนใหม่เป็นแบบนี้เลยนะคะ หาความสุขไม่ได้นะ ขึ้น Hanged Man ขึ้นสิบเอ่อขึ้นสิบดาบ แล้วก็ขึ้นเด็กถือดาบเนี่ย มันมีคนที่นิสัยเด็กในร่างผู้ใหญ่ เอาแต่ใจไม่ยอม และอีกคนก็ อยู่เพราะความจำเป็น ไม่ได้รัก แต่ก็ต้องอยู่ ยิ่งมีลูกแล้วก็ยิ่งเลิกกันยาก นึกถึงลูกนะคะ นึกถึง คือยังต้องทำหน้าที่พ่อแม่ต่อไป แต่ถามว่ารักกันไหมไม่ ไม่ได้มีความรักให้กันแล้วค่ะ อยู่กันเพราะผลประโยชน์ล้วนๆ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับทุกๆการกดติดตามไลค์แชร์ ขอพระคุ้มครอง ขอบุญรักษา ขอเทวดาปกป้องทุกคนทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ